สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาลงดัน ลาวาเวกนะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยจะกดคูณกล่องด้วยนะครับ จะกดคูณกล่องด้วย จะกดบล็อก drop rate 1000% เหมือนเดิมนะครับ 1000% เหมือนเดิม 2 ชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะ เห็นหลายๆคนบอกว่า ฟาร์มแล้วส่วนใหญ่มันได้ของดี นะครับ เพราะฉะนั้น ไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะ ของที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นหินขาวครับนะ หินอัปเกรด core high end แล้วก็หินอัปเกรด core high นะครับ แล้วก็มี frost core high โผล่มาอันหนึ่งนะ แล้วก็ firestone ได้มา 19 ก้อนครับ ได้มา 19 ก้อนนะ แอดลงไปทั้งหมดเนี่ย 23 รอบนะครับ ต้องบอกว่า 23 รอบ นะ แล้วก็จริงๆยังมีอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ แอดลองไปตั้งขายดูนะครับ ปรากฏว่าตั้งปุ๊บออกเลยนะครับ มันเป็นเสื้อ M7 นะครับ มันเป็นเสื้อชิล M7 เนาะ รูเดียว ตั้งไว้ 8M เห็นมันมีบวก 2 ในตลาดนะครับ เขาตั้ง ประมาณ 8.5 แอดก็เลยตั้ง 8M อะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะได้มา 7.2M เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เรามาดูกันว่านะครับ ของเนี่ยขายได้ทั้งหมดราคาเท่าไหร่นะครับ เราคิด เสื้ออันนี้นะครับ 7.2M ไปเลย กดปั๊บ หินขาวนะครับ หินขาวเนี่ย ขายแล้วนะมันได้ 9.4 นะครับ บวก 9.4 นะ หินแดงนะครับ หินแดงเนี่ย โอ้ย กดผิด หินแดงเนี่ยขายแล้วได้ 5.3 นะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่นับแล้วกันเนาะ มันประมาณ 0.3 อ่ะ มันประมาณ 0.3 นะครับ อันนี้เนี่ย แล้วก็อันเนี้ยตีว่า 19M ไปเลยก็ได้ครับ เผื่อว่า ยัดล้านอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ รวมทั้งหมดเนี่ยของที่ขายได้เนี่ยมันอยู่ที่ 41.2M ครับ 41.2M เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูใบดันที่เราลงไป 23 ใบนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ 23 นะ 11.5 นะครับ 11.5 ลบดูนะครับกำไรเนี่ยอยู่ที่ 29.4M นะครับกำไรอยู่ที่ 29.4M แล้วก็ ถือว่าไม่แย่นะครับ ต้องบอกเลยว่าถือว่าไม่แย่นะ ไอ้ดัน เอาเวกอะไรพวกนี้เนี่ยฟาร์มมา2ดันแล้วรู้สึกว่าไม่แย่นะครับ ก็ไม่แย่นะกำไรไม่แย่นะ เพราะว่าแอดฟาร์ม 23 รอบประมาณ 2 ชั่วโมงเองนะครับ ถ้าใครมี กำลังฟาร์มมากกว่านี้ ถ้าใครมีเวลาฟาร์มมากกว่านี้น่าจะวันหนึ่งก็น่าจะ 50 100M อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้อยู่ อันนี้คือเราไม่นับว่าตกของ rare นะไอ้นี้เรานับมาจากแบบพวกหินล้วนๆเลย นะครับ พวกหินพวกอะไรล้วนๆเลยเนาะ ซึ่งถ้าแบบถ้าวันนั้นดวงดีเจาะแดงเจาะขาวออกอย่างเงี้ยสบายไปนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าใครมีเรื่องสงสัยนะครับ ถ้าแชทมาถามแอดได้ที่เพจนะครับ ส่วนถ้าไม่สะดวกหลังไมค์นะครับ ก็ไปโพสต์เอาไว้นะ เดี๋ยว เห็นแล้วจะไปตอบให้นะครับ แล้วก็ มีคนตอบให้อยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นคำถามที่เขาตอบได้นะครับ แล้วก็ใครจะซื้อของขายของเซิร์ฟทีครับ มาโพสต์ในกลุ่มแอดได้เนาะ แล้วก็ลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายทุกคน